รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอย
เดี๋ยววันนี้จะได้กินฝรั่งแช่บ๊วยที่แบบว่ามันดังๆละอยากกินมากเลยฝรั่งแช่บ๊วยสิบห่อ หมดครับอะไรคุณพี่มันเก้าโมงกว่าสวัสดีค่ะมาหมดคงหมดครับได้ไงขับมาจากรัชดาพี่คุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้มาแถวปทุม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหาฝรั่งแช่บ๊วยที่เป็นกระแส เก้าโมงสี่สิบเก้านาที หมดแล้ว
ใช่ครับ
หมดจริงๆค่ะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้โม้ค่ะสำหรับฝรั่งแช่บ๊วย มะม่วงแช่บ๊วย แล้วก็แอปเปิลแช่บ๊วย ของพี่เตอร์และพี่แพรสองสามีภรรยาที่จอดรถขายอยู่ริมถนนปทุมธานีสายใน บริเวณหน้าห้างไทยวัสดุพี่เตอร์ก็จะขับรถมาจอด และเริ่มตั้งร้านประมาณเก้าโมงเช้า ซึ่งตอนที่เจ๊บุ๊กมาถึงแม่หมดซะแล้ว
พี่ขายอะไรเนี่ยขายกล่องสองกล่องหรือเปล่าวันช่วงเช้ามากี่กล่อง
<laughs> ไม่ใช่ครับ ประมาณ สามสิบ กล่องบวกลบครับ
โอ้ก็ไม่ได้เยอะมากนะที่ร้านมีอะไรบ้างเนี่ย
ใช่ครับ มีฝรั่งแอปเปิล
มีฝรั่งกิมจูอ่ะถือ
ใช่ครับโอเค
apple
<laughs> ครับ
mango
Mango <chuckles>
ขออนุญาตชิมฝรั่งก่อน
ยินดีครับ
ทำแล้วขายเลยใช่ไหมไม่ได้แช่วันต่อวันไม่ใช่แช่ค้างคืน
ใช่ๆไม่ๆ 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 ครับ โอ้โฮ ตาโตเลยครับ
Oh my god
<laughs>
น้ำแช่อร่อยมาก
เหรอ?
น้ำแช่หอมบ๊วยมากคือฝรั่งอ่ะผู้โกว่ามันมีความกรอบนอกกรอบในแต่พอกัดปั๊บน้ำบ๊วยที่พี่ใช้มันแตกเข้าไปในปากบุโกะมันทำให้รู้สึกถึงความเป็นบ๊วยจริงๆไม่ใช่บ๊วยแบบบ๊วยปลอมๆอ่ะ
โอเค ครับ
อันนี้คือ apple
ว้าว
Oh my god
ว้าว
กรอบข้างนอกกรอบข้างในน้ำเคลือบหอมอร่อยเหมือนกันเลย อุ้ยแต่ละแอปเปิลก็ดี
อา <chuckles>
ลูกคุณหนูอย่างบุโกะชอบทานแอปเปิล มะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย
เออเอ่อ แก้วขมิ้นครับ
เปรี้ยวแต่เคี้ยวไปนานๆออกกลิ่นบวยบวยหวานหวาน
ใช่ครับ
อันนี้พูดเลยนะไม่ได้เกินจริงนะ ไม่ต้องจิ้ม
ใช่ครับ
กินอย่างนี้เลยดีกว่า
น้ำบ๊วยของร้านพีเตอร์จะผสมมาแบบเข้มข้นค่ะ เมื่อเอาผลไม้ลงไปแช่ก็จะอร่อย นัวพอดีไม่ต้องจิ้ม กินเพลินๆ มีกล่องหมดกล่อง มีสามกล่องก็หมดสามกล่องค่ะ ถึงว่าคุณลูกค้าติดอกติดใจจอดรถซื้อกันไม่พัก แต่บางคนก็ต้องอกหักเพราะมาไม่ทัน sorry ด้วยนะคะคุณลูกค้า
แล้วมีจำกัดไหมว่าคนหนึ่งห้ามกล่อง
ถ้าเราเห็นว่าเราคิวเยอะปุ๊บ ก็จะจำกัดว่ารบกวนขอคนละ สอง กล่องนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวคนหลังไม่ได้
ก็บอกเขาตรงๆไปเลย
ใช่ครับแต่ถ้าไม่มีคิวก็พี่จะเอา สิบ หรือจะเอาหมดเลยก็ได้ไม่มีปัญหา
บอกว่ามีลูกค้า มาจากอยุธยาก็มี
ใช่ครับ
มาร้องตั้งแต่ตีห้าครึ่งก็มี
ใช่ครับผมจริงครับ
หรอไกลสุดที่ไหนอ่ะ
ใช่ มีพระรามสองก็มีปราจีนก็มีแล้วก็ชลบุรีก็มีครับ
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอพี่เคยถามเขาไหมว่าเขาติดใจอะไรอ่ะ
ก็บางทีถ้ามาไกลเราก็บอกเอ้ยพี่มาชิมก่อนชอบค่อยซื้อถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเลยนะ
อย่ามาตามกระแส
ใช่ครับ
ให้มาชิมก่อน
ใช่ยินดีมากๆเลยครับ
คิวแรกคือตีห้าครึ่งเลย
ใช่ครับเขาก็มาจอดรอกันเกรงใจมากเลย
แล้ววันนั้นเขาซื้อไปกี่กล่อง
สิบกล่องครับ
วันนี้เป้าหมายมาสิบกล่องพี่แต่ว่าได้แค่อย่างเดียวก็โอเคพี่ดีกว่าไม่ได้เลย
ผลไม้แช่บ๊วยร้านพี่เตอร์ราคาเริ่มต้นกล่องละ หกสิบ บาท ซึ่งวันหนึ่งพี่เตอร์กับพี่แพรก็จะทำมาไม่เยอะมากค่ะ เท่าที่ไหวเพราะทำกันสองคนไม่มีลูกน้อง โดยปกติเนี่ยพี่แพรจะทำของอยู่ที่บ้าน และพี่เตอร์จะเป็นคนออกมาขาย ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะกลายมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้แช่บ๊วยริมถนนแบบนี้ บอกเลยว่าทั้งคู่ทำธุรกิจมาก่อนค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยให้เช่าเฮลิคอปเตอร์ฮอไม่ใช่โดรนใช่ไหมเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมทำไมชีวิตพลิกผันถึงขนาดนี้
ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ มีการเปลี่ยนแปลงในทางธุรกิจก็คือตัวโดรนมันเข้ามาซึ่งในเราบินฮอทำข่าวอยู่
จ้ะ จ้ะ อืม
ก็คือจะมีการแชร์งานตรงนี้ไปรายได้ก็จะลดลงครับ
ก็เลย ผันตัวเองมาทำธุรกิจนี้ได้ปีกว่า
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วคุณล่ะคะทำอะไรมาก่อนก่อนหน้านี้
เป็นแม่บ้านขายขายของออนไลน์เล็กๆน้อยๆค่ะ
เรียกว่าเมื่อก่อนทั้งพี่เตอร์และพี่แพรก็ไม่ลำบากค่ะ ครอบครัวอยู่สบาย แต่เมื่อโลกเปลี่ยนการปรับตัวคือสิ่งสำคัญ จากให้เช่าฮอบินทำข่าว ก็ผันตัวเองมาค้าขาย เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ โดยไม่มีคำว่าท้อแม้แต่น้อยค่ะ
เราทำตั้งแต่ข้าวต้มไก่เลยนะคะ
อืม
ข้าวต้มไก่ผงกะหรี่ จนมาข้าวโพดปิ้งพอข้าวโพดปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยอันเนี้ยเราก็เอามาด้วยเอามาด้วยแล้วคราวนี้รู้สึกว่าเขาได้รับผลตอบรับดีกว่าสองอันนั้นอ่ะเราเราก็เลยหยุดเพราะว่าอันเนี้ยสามารถขายได้ทั้งวันข้าวต้มมันก็จะมีข้อจำกัดที่แบบว่าเฮ้ยมันกินได้แค่ช่วงเช้า
อืม
หรือไม่ก็ช่วงกลางคืนก็เลยแบบว่าหาอยากหาอะไรที่มันเป็นแบบว่าทานได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบกินฝรั่งแช่บ๊วยด้วยก็เลยแบบเอ้ยลองดูอันนี้ละกันน่าจะได้
อืม อืม แต่ว่าอันนี้คือรายได้มันก็ดีกว่าด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลตอบรับมันดีกว่าข้าวโพดปิ้งราดน้ำกะทิ
ใช่ค่ะแล้วก็ขั้นตอนเขาก็ไม่ไม่ยุ่งยากอย่าง
ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แต่ต้องพิถีพิถันกว่าพี่แพรจะได้สูตรที่ลงตัว คิดอยู่นานเลยล่ะค่ะ ทั้งสูตรน้ำบ๊วยแล้วก็การเลือกผลไม้ ทั้งมะม่วงแอปเปิลแล้วก็ฝรั่ง ซึ่งเป็นพระเอกของร้านนี้
อันนี้คือฝรั่งพันธุ์อะไรจ๊ะ
กิมจูค่ะ
อันนี้คือกิมจู
ที่ร้านนะคะจะใช้ฝรั่งสองพันก็คือเป็นกิมจูเบอร์ยอดแล้วก็เป็นพันแป้นสีทองอะค่ะเราก็จะเลือกแบบกรอบแต่ว่าไม่แข็งความอร่อยของเขาเนี่ยเขาจะมีความหวานกว่าส่วนแป้นเนี่ยเขาจะกรอบแต่ว่าความหวานเนี่ยอาจจะน้อยกว่าแต่เวลาชุบน้ำบ๊วยเหมือนกันอะอร่อยเหมือนกันสามารถใช้ทั้งสองพันได้คว้านเอาหัวกระท้ายของฝรั่งออกก่อนค่ะ
เอาช้อนนี่แหละเอาช้อนแกงธรรมดานี่แหละ
ดำ ใช่
อะละควานเลยแต่แล้วเห็นไหมเสร็จแล้วก็ไงต่อก็ได้อย่างนี้แล้วก็คือปอกออกนี่มันจะเป็นอย่างนี้เธอ
ปอกใช่ค่ะ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอย
ทำไมเราต้องเอาเปลือกออกด้วยอ่ะไม่เอาเปลือกออกไม่ได้หรอคะ
ใช่ เราอยากให้น้ำมันซึมเข้าที่ตัวเขาอะใช่ค่ะ
ไวหน่อย อืม
การเลือกฝรั่งอะค่ะจะเลือกเป็นแบบว่ากรอบแต่ไม่แข็งไม่นิ่มไม่ฟูค่ะ
อืม พอปอกเสร็จแล้วมันจะได้อย่างนี้คุณผู้ชมนี่เนื้อจะขาวแบบนี้เลย
แช่น้ำเปล่าปกติได้เลยบางคนอ่ะสามารถจะแช่ปูนใสได้มันก็ช่วยเรื่องความกรอบได้บางคนอาจจะมองยุ่งยากอย่างเงี้ยก็แช่น้ำเปล่าปุ๊บแล้วน็อกน้ำแข็งเอาเงี้ยเขาก็จะเพิ่มความกรอบได้เหมือนกันค่ะ
นี่แค่ฝรั่งพี่แพรยังคัดแล้วคัดอีก ดูแล้วดูอีก ตรงไหนเป็นรอยช้ำๆต้องเอาออกให้หมดด้วยนะคะ พี่แพรบอกว่ามันจะทำให้นิ่มค่ะ แล้วก็กินไม่อร่อย ซึ่งถ้าเทียบแล้วฝรั่ง ยี่สิบ กิโล จะเหลือเนื้อเอามาแช่บ๊วยได้จริงๆ ประมาณ แปด กิโลเท่านั้นค่ะ โอ้โอ
ก็คือบวยนี่แหละบวยจริงๆเลย
ใช่ค่ะบ๊วยบ๊วยแท้
แช่เอาไว้แบบนี้ทิ้งไว้นานไหมคะ
ๆไม่นานค่ะหนึ่งถึงสามนาทีค่ะ
ง่ายไปไหมอ่ะเพราะว่าน้ำที่นางแช่มันเข้มข้นอยู่แล้ว
แต่มีลูกค้ารีวิวเนี่ยของไม่พอต้องมาส่งเป็นแบบรอบๆเก้าโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งบ่ายสอง
ทำธุรกิจฮอมันก็ต้องดีกว่านี้อยู่แล้วแต่พอมาขายของข้างทางแบบนี้เรามีอายบ้างไหมพี่ ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ร้านฝรั่งแช่บ๊วยฟูจิของพี่เตอร์กับพี่แพร เปิดขายอยู่ท้ายรถกระบะ ริมถนนปทุมธานีสายในค่ะ โดยเขาจะเตรียมผลไม้ปอกเปลือกมาจากบ้าน แล้วก็เอามาแช่น้ำบ๊วยสดๆกันหน้าร้านตามที่ลูกค้าสั่งในช่วงที่แล้วเห็นการเลือกฝรั่งของพี่แพรไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูแอปเปิลกันบ้างค่ะ ซึ่งพี่แพรจะเลือกแอปเปิลชนิดที่เนื้อกรอบเท่านั้นค่ะ ส่วนเนื้อทรายไม่ใช้เลยค่ะ แล้วก็จะปอกเปลือกออกให้หมด ถ้ามีรอยช้ำจากการทับกันมา ต้องเอาออกไม่ให้เหลือเช่นเดียวกับฝรั่งนั่นแหละค่ะ เห็นพี่แพรปอกเปลือกแอปเปิลดูๆแล้วเอาออกเยอะเหมือนกันละค่ะคุณผู้ชม ปอกเปลือกเสร็จก็หั่นจากนั้นก็แช่น้ำเกลือ เพื่อไม่ให้ผิวของแอปเปิลสีดำคล้ำ เพราะจะไม่น่ากินค่ะ
ที่ร้านนะคะถ้าเป็นมะม่วงเปรี้ยวอ่ะจะใช้เป็นเอ่อแก้วขมิ้นเขียวมรกตแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมะม่วงมันนะคะก็จะเอ่อมีเขียวเสวยฟ้าลั่น ความอร่อยก็แล้วแต่คนชอบเขาก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยก็คือรสเปรี้ยวเขาจะแบบเหมือนเปรี้ยวนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ถ้ามันอ่ะเขาก็จะละมุนกว่าหน่อยอันเนี้ยเราจะเลือกที่แบบว่าผิวเขาเหลืองหน่อยอะค่ะ
แก้วขมิ้นไงเธอขมิ้นมันจะออกสีเหลืองๆส้มๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาแช่แล้วมันจะอร่อย
ใช่ค่ะ
นี่เมื่อกี้ชิมละมะม่วงเนี่ยมันก็มีความเปรี้ยวอมหวานจากน้ำบวย
พี่แพรบอกว่าแล้วแต่คนชอบแต่มะม่วงก็จะติดเปรี้ยวนิดนึงค่ะเคยมีลูกค้าที่เป็นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์มาซื้อชอบอกชอบใจบอกว่าเปรี้ยวกำลังดีซึ่งวันวันหนึ่งพี่แพรจะทั้งปอกเปลือกแล้วก็หั่นผลไม้เนี่ยรวมๆกันเป็นร้อยกิโลเลยทีเดียวค่ะย้ำว่าพี่แพรทำคนเดียวนะจ๊ะส่วนพี่เตอร์นั้นก็จะยืนหนึ่งทำน้ำบ๊วยแล้วก็ขายหน้าร้านอย่างที่เราเห็นนี่แหละ
แล้วน้ำบวยนี่คือที่เราแช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือบวยนี่แหละบวยจริงๆเลย
ใช่ค่ะบ๊วยบ๊วยแท้
ที่เรากินเหมือนแบบบวยเค็มบวยอะไรแหละ
ๆบ๊วยเค็มกินแบบว่าเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะได้
ไอ้เปรี้ยวปาก
แต่แต่อันนี้เราจะมาต้มไงคะถ้าถ้าแบบที่เราเห็นช่วงเนี้ยเขาจะแบบว่าไม่ไม่ได้ต้มอ่ะเหมือนเทไปใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำเปล่าแล้วเข้าไปแช่ตู้
เออ
ก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือตามปกติเลยค่ะ
มันก็เป็นสูตรใครสูตรมันนะเธออันนั้นก็แช่ลงไปเลย
แช่ลงไปเลยค่ะล้างเรียบร้อยแล้วก็แช่ได้เลย
อันนี้คือฝรั่งแช่บ๊วยของจริง
บ๊วยที่นำมาใช้ต้มน้ำพี่แพรจะใช้บ๊วยฟูจิเป็นส่วนผสมหลักค่ะแล้วก็ต้มผสมเกลือกับน้ำตาลตามสัดส่วนที่คิดมาอย่างลงตัวโดยตอนที่เอาผลไม้ลงไปแช่นั้นก็จะแช่แบบเย็นๆนี่แหละค่ะ
แช่เอาไว้แบบนี้ทิ้งไว้นานไหมคะ
ไม่นานค่ะหนึ่งถึงสามนาทีค่ะเพราะว่า
แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลย
ตักขึ้นมาชิมได้เลยเพราะว่าเขาเข้มข้นอยู่แล้ว
ได้แค่นี้ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
ง่ายไปไหมอ่ะเดี๋ยวฉันจะชิมสิว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า ที่ฉันทำเองเนี่ย เออว่าเพราะว่าน้ำที่นางแช่มันเข้มข้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดแช่ห้าวันข้ามคืนมันจะโอเวอร์ป่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยมันกำลังดีเธอเพราะว่าข้างในก็จะมีความกรอบผลไม้อยู่ มะม่วงกับเปรี้ยว แต่พอมันเคลือบกับน้ำบวยแล้วมันพอดี อันนี้ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยอ่ะ อืมเนี่ยไม่ขออะไรมากขอน้ำถังนี้กลับบ้านเถอะ
ไม่ต้องขอค่ะเจ๊บุ๊กเพราะเขาทำมาขายถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซื้อไปแช่เองที่บ้านได้เลยอร่อยเหมือนกันแต่ย้ำว่าอย่าแช่นานเพราะจะได้อรรถรสความสดของผลไม้มากกว่า
ถามมาถ้าซื้อไปแล้วเก็บไว้ได้กี่วัน
จริงๆจะแนะนำลูกค้าแค่สองวันอย่างตัวฝรั่งเองอะค่ะถ้าสมมติว่าทานไม่หมดแล้วเอาเข้าตู้อย่างเงี้ยฝรั่งอะเขาจะคายน้ำที่ตัวเขาออกมาอีก
ถูกมันจะไม่กรอบละ
ใช่ค่ะแล้วพอมันผสมกับน้ำบ๊วยเราอะมันจะทำให้เจือจางความเข้มข้นมันก็จะหายแต่ความอร่อยก็ยังมีอยู่แต่มันอาจจะทำให้ตัวเขาเองนิ่ม
อะไรก็แล้วแต่ถ้าซื้อไปแล้วกินเลยอร่อย
ตอนแรกแรกเริ่มอะค่ะเราเราชอบกินฝรั่งแช่บ๊วยแล้วทีเนี้ยเราก็จะเจอแต่ลูกเขียวๆใช่ไหมคะแล้วเราอะเคยเห็น
เอออันที่เป็นเขาแช่สีอะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะคราวเนี้ยแบบเนี้ยถามส่วนตัวแรกเริ่มอะเราก็ไม่เคยกินแล้วเราก็แบบเอ้ยมีแบบนี้ด้วยเราก็เลยแบบไปหาหาหาลองผิดลองถูกอะค่ะหกเจ็ดเดือนอย่างเงี้ยกว่าจะได้สูตรนี้มาก็คือ เปิดหาข้อมูลในเน็ตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาลองผิดลองถูกซื้ออันนู้นอันนี้มา จนแบบได้เป็นอันเนี้ย
เป็นสูตรเรา
ใช่ค่ะ
อาชีพแม่ค้าใครก็เป็นได้ค่ะ แต่เป็นยังไงให้ได้ให้โดน ก็ต้องลองผิดลองถูกจนสูตรนิ่ง และมั่นใจว่าของน่าจะขายได้ก็ลุยโลด และความขยันก็ไม่เคยทรยศใครค่ะ พอออกมาขายลูกค้าก็ชอบ ลูกค้าก็ซื้อ และเกิดการแชร์ในโลกโซเชียลกลายเป็นขายดีไปเลย พี่แพรกับพี่เตอร์ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยค่ะ แต่ได้มาเพราะความตั้งใจโดยแท้
ก่อนจะมีลูกค้ารีวิวอย่างเงี้ยก็คือเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือหมดทุกวันนะคะแต่ว่าพอตั้งแต่มีลูกค้ารีวิวเนี่ยก็คือจากที่เราแบบเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเราทำของมา เออรอบเดียวอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยกลายเป็นว่าเราต้องมาส่งอะเรื่องจากของไม่พอต้องมาส่งเป็นแบบรอบๆเก้าโมงแล้วก็สิบเอ็ดโมงครึ่งบ่ายสองอย่างเงี้ยค่ะ
เขาชอบอะไรมากสุด
ตอนแรกอะเรามีฝรั่งอย่างเดียวอ่ะฝรั่งก็จะขายดีมากพออยู่ตัวแล้วเราก็เพิ่มแอปเปิ้ล
อืม
พอลูกค้าได้ลองได้ลองได้ลองปุ๊บก็เริ่มสูสีสูสีกันเรากลัวลูกค้าเบื่อเราก็เพิ่มมะม่วงไป
เออฉลาดนะ
แต่พอบางอย่างมันหมดปุ๊บอะก็จะถามอีกอย่างหนึ่ง เราก็เลยแบบว่าอาจจะหมุนเวียนกันอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยวันนี้มีอันนี้กับอันนี้นะวันนี้มีอันนี้อันนี้อาจจะแบบวันหนึ่งครบบ้างหรือว่ามีอันใดอันหนึ่งบ้างอย่างเงี้ยกลัวแบบลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ
อ่าก็มีสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปให้เลือกสรร
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกคุณลูกค้าก่อนนะคะว่าบางวันก็อาจจะมีฝรั่งอย่างเดียว บางวันมีสองอย่าง หรือบางวันก็อาจจะมีสามอย่างครบ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าพี่แพรกับพี่เตอร์ทำเท่าที่ไหว แม้จะเห็นขั้นตอนการทำแล้วไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าทำคนเดียวก็เอาเรื่องอยู่นะ ซึ่งทั้งคู่ก็อยากจะทำให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นแหละค่ะ แต่พี่แพรยังห่วงเรื่องคุณภาพ กลัวลูกน้องทำออกมาไม่ดี ก็เลยยังไม่จ้างคนมาช่วยนั่นเองล่ะค่ะ
มันเกิดจากคนที่มารีวิวใช่ไหม
ค่ะ ใช
เลยขายดี่ขนาดนี้เพราะปกติแล้วถามคนแถวนี้เขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะก็ซื้อกินได้อยู่แต่พอคนมาเริ่มรีวิวปุ๊บแป๊บเดียวหมดเลยไม่ทันละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอลูกค้าเขามาซื้อแล้วเขาก็ปากต่อปากอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยให้แบบว่ามีคนรีวิวต่อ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 เขาก็อยากมาลองทานกัน
เรารับจองคิวไหมหรือไม่ walk in อย่างเดียว
แรกๆที่ยังไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะรับจองนะคะแต่หลังๆอ่ะแบบเยอะมากแบบแล้วเราทำไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ก็กลัวแบบเรื่องเวลามันไม่ได้ก็เลยไม่ได้รับจองเลย
อ่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าทางร้านไม่รับจองของนะคะ ต้องแว้นมาซื้อที่หน้าร้าน ตามรอบที่พี่แพรแจ้งนั่นก็คือ เก้าโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง และประมาณบ่ายสองโมงค่ะ ยังไงโทรถามที่ร้านก่อนก็ได้เพื่อความชัวร์ว่ามาแล้วจะไม่แก้วนะตะเอง
ขนาดเป็นน้ำบ๊วยโซดายังสดชื่นเลย
ถ้าไม่ทำเราก็จะไม่มีกินนะเราต้องมาลุยว่ะไหวไหมเขาก็ขยักหน้าไหว
เพราะว่าเรามีลูก
ใช่ครับ
กี่คน
สองคนครับ
เราก็สงสารเขาเนอะเขาเขาร้อนมากเหนื่อยก็ให้พักบ้าง
ก็ดีใจที่ที่มีเขาอะครับ
เราก็ภูมิใจเขาตรงที่เขาก็สู้นะ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่ว ด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ นอกจากผลไม้แช่บ๊วยอย่างที่บอกว่าร้านพี่เตอร์กับพี่แพรมีน้ำบ๊วยเข้มข้นขายด้วยซึ่งสามารถเอาไปชงเป็นน้ำบ๊วยโซดาก็แซ่บซ่าถึงใจพี่เตอร์เล่าว่ามีลูกค้าเอาไปทำน้ำบ๊วยปั่นก็อร่อยเหมือนกัน
อ่าขอชิมหน่อยค่ะ ขนาดเป็นน้ำบ๊วยโซดายังสดชื่นเลยดูเข้มข้นมากๆเลย
ก็คือจะ
เนี่ยเหรอ
จะเป็นเอ่ออย่างเงี้ยค่ะห้าร้อยมิลลิลิตรถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลูกค้าสามารถซื้อไปเอ่อแช่ผลไม้ได้แล้วก็ผสมโซดาแบบนี้ก็ได้ค่ะเป็นสูตรเดียวกับที่เราชุบผลไม้ขายลูกค้าปกติเลย
อืม
นอกจากจะขายหน้าร้านแล้วพี่เตอร์ฝากบอกมาว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ก็ลองเข้ามาคุยกับพี่เตอร์ดูค่ะเพราะเขากำลังทำรูปแบบให้คนที่อยากขายผลไม้แช่บ๊วยลองเอาไปขายดูเพราะสูตรนี้ปังจริงๆ
แต่ตอนนี้ก็ยังมีการตีกันอยู่ระหว่างพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายทำไมเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิพี่
ใช่ครับ
กลัวหลายอย่างไงคะแบบว่าเอ้ยพอมันโตขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบอะไรเยอะขึ้นซึ่งเราทำคนเดียวทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบว่าตรงเนี้ยให้ให้มันนิ่งนิ่งสักหน่อยแล้วค่อยแบบขยับขยับอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็อยากแบบว่ามีรายได้เพิ่มขึ้น
ในความตีกันจริงๆพี่เตอร์เขาก็เป็นห่วงพี่แพรนั่นแหละค่ะเพราะทำอยู่คนเดียวส่วนพี่แพรก็มองเรื่องคุณภาพเป็นหลักอยากให้ลูกค้าประทับใจกลัวพอร้านโตขึ้นคุณภาพจะลดลงลูกค้าไม่ love เหมือนเดิมคนต้นคิดอย่างพี่แพรก็ fail ละค่ะอ่ะต่างคนต่างมีเหตุผลและมุมมองที่ไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่ทะเลาะค่ะเพราะทั้งคู่มีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือตั้งใจทำของขายให้ออกมาดีที่สุดเพื่อให้ครอบครัวกลับมาสุขสบายเหมือนเดิม
เริ่มต้นจากขายข้าวโพดปิ้งอย่างเงี้ยค่ะยังไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรมีแค่กระบะเอาลูกมาหมดเลยใช่ออกออกมานั่งอย่างเงี้ยก็ขายสี่โมงเย็นจนถึงแบบหกโมง บางทีอาจจะมืดช้าหน่อยหรือมืดเร็วหน่อยก็อยู่ไปถึงทุ่มอย่างเงี้ยค่ะต้องทำให้เขาแบบลูกค้ารู้จักก่อนเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งมาตั้งตรงเนี้ยค่ะใช่ก็แบบว่า มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าอ่ะก็เริ่มเอ้ยซื้อเต็นท์ก็อยู่แบบมาขายช่วงอื่นได้ที่ไม่ได้ตอนเย็นแล้วเพราะเรามีแบบบังแดดแล้ว
ทำธุรกิจฮอมันก็ต้องดีกว่านี้อยู่แล้วมันสบายทำงานในห้องแอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอมาขายของข้างทางแบบเนี้ยเรามีอายบ้างไหมพี่
ครับ ไม่อายเลยครับ แล้วก็วันแรกก็คือคุยกับทางภรรยาว่าเฮ้ยเราต้องมาลุยว่ะไหวไหมเขาก็พยักหน้าไหวเราก็ลุยเลยฮะ
เพราะว่าเรามีลูก
ใช่ครับ
กี่คน
สองคนครับ
สองคนโตเอ่อมสามค่ะคนเล็กปห้า
เออ คือวันที่เราต้องแบบปรับตัวให้ได้อะเราปรึกษากันว่าไงบ้าง
ก็บอกเขาเลยว่าเฮ้ยถ้าไม่ทำเราก็จะไม่มีกินนะเราก็คุยกันตรงๆเลย
อืม
ใช่เพราะเราไม่มีรายได้ประจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องเป็นแบบว่า
ครับผม
หารายได้เข้าทุกวันทุกวันทุกวันเราก็ภูมิใจเขาตรงที่เขาก็สู้นะเพราะว่าเราอยู่หลังบ้านเขาออกมาหน้าบ้านแล้วแบบต้องมาเนี่ยกางเต็นท์ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ก็ช่วยกันเต็มที่สองคน
ก็เป็นคู่ที่ support ซึ่งกันและกัน
บางทีเราเหนื่อยมากเนาะแต่แบบเฮ้ยเขาสู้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 ตลอดเลยจนต้องบอกว่าหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็สงสารเขาเนอะเขาเขาร้อนมากอะไรเงี้ยเราทำหลังบ้านมันร้อนมันร้อนคนละแบบไงเราร้อนอากาศแต่เขาเนี่ยแบบเปรี้ยงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเขายังไหวยังไหวยังไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับบ้านก็คือแบบว่ารู้ว่าเขาเหนื่อยแหละแต่เราก็แบบบางทีก็ไม่อยากจะพูดแต่ว่าเรามันก็อดไม่ได้อย่างเงี้ยเออก็แบบอยากจะบอกว่าเหนื่อยก็ให้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อยากบอกอะไรคู่ชีวิตคนนี้เขาค่ะที่แบบว่าเขาสู้มาถึงขนาดนี้จนแบบร้านพี่ดังจริงๆนะตอนเนี้ย
ก็ดีใจที่ที่มีเขาอะครับ
ก็ขอบคุณเขาค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันเป็นกำลังใจนะพี่ผู้คนจะบอกเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ยาที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากคนในครอบครัวและคนรอบข้าง
ครับผม ใช่ครับ
มันก็เป็นภูมิต้านทานให้พี่ทั้งสองคน
ครับผม
มาถึงวันนี้
จากธุรกิจหลักล้านต้องผันตัวเองมาขายของริมถนนแดดร้อนๆ ถ้าใจพี่เตอร์กับพี่แพรเขาไม่สู้ บอกเลยยากค่ะ แต่ทั้งคู่เอาความล้มเหลวมาเป็นแรงผลัก สร้างธุรกิจใหม่แม้จะเป็นธุรกิจเล็กๆ แต่กำลังเติบโตไปได้ดีค่ะ แม้จะเหนื่อยหน่อย ร้อนหน่อย แต่ก็ฮีลใจกันไป ให้กำลังใจกันไป สุดท้ายบอกเลยจบสวยแน่นอน
ทุกอย่างอะบุกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญพี่
ครับใช่ครับ
และโอกาสมันมาถึงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่ให้รายการตลาดสดพระรามสี่ให้บุกโกะเนี่ยบุกมาเลย
<chuckles> ยินดีครับ
บุกมาถึงปทุมธานีมาตอนเก้า
<chuckles> ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
โมงสิบเก้าทีก็หมดแล้วเนี้ยขอให้ขายดิบขายดีแบบนี้
ขอบพระคุณนะครับ
อย่าลดคุณภาพในการขายให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆและเชื่อว่าลูกค้าก็จะตามมาทานแบบบุกโกะแบบนี้แหละ
ได้ครับ
คุณผู้ชมค่ะตลาดสดพระรามสี่ของเราวันนี้อิ่มอกอิ่มใจเหลือเกินและสำคัญดีใจมากๆที่ได้มารู้กับวิธีฝรั่งแช่บ๊วยที่สุดของพี่เขาทั้งสองคน
ครับผม
เสาร์หน้าบุ๊กโกะจะพาไปไหนต้องรอติดตามในรายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้เราสามคนขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้